รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับเวลาตีห้าครึ่งทุกๆวันนะพบกับผมสกลเดชนะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะน้องจิ๊บนพเก้าสะพานบุญค่ะ
ผมตีท่านผมครับ
พิมพิชามาศ เหลืองสลิด
ภายในวัดแห่งนี้วันที่ห้ามีนาคมและวันที่หกมีนาคมเป็นงานประจำปีของวัดนี้นะครับท่านใดที่มากราบไหว้และขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายภายในวัดแห่งนี้เอาละครับเดี๋ยวไม่ให้การเสียเวลาผมจะนำทีมงานไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าว่าภายในวัดไผ่สามตำลึงแห่งนี้จะมีงานบุญอะไรบ้างครับและมีอะไรที่หลวงพ่อกำลังก่อสร้างและประดิษฐานภายในวัดแห่งนี้บ้างนะครับขอเชิญนะครับท่านผู้ชมอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับขอเชิญนะครับสวัสดี
เชิญไปกันเลยนะคะอ่า
ก็ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชน ชาวพุทธทั้งหลาย วันนี้เป็นวัน ที่ หก มีนา เนื่องในวันนมัสการปิดทองหลวงพ่อสุโขทัยธรรมราชา ตำบลไทรงาม อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ซึ่งมีงานอยู่ด้วยกันด้วยสองวันก็คือ ห้าหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอเชิญชวนญาติโยมพุทธศาสนิกชนมาปิดทองนมัสการปิดทองหลวงพ่อ แล้วก็มีการค้าขายการก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะของกินก็อร่อย แล้วก็ มีสวนนั่งพักผ่อน มี ชาตะดนตรีมหรสพทั้งสองวันสองคืน มี ชาวบ้านชุมชนต่างๆก็มาร่วมกัน นมัสการปิดทองลอยพระพุทธบาทในช่วงเย็นประมาณสัก วันนี้ก็ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามแต่ปีนี้ก็จะมีเดือน วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่สองครั้งปีนี้ แต่ในวันในวันนี้เป็นวันมาฆบูชาขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม แต่ไปทินก็บอกว่าเดือนสี่ปีนี้ เอ่อเป็นวันที่ระลึกนึกถึงรอยพระบาทของพระพุทธองค์ท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าสัพพะปาปัสสะอาการนังกุศลสูอุปสัมปทาสจิตตะทัพนังเอตังพุทธานาสาสนังการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมการทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้ว พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าอย่างนั้น ในวันนี้ก็เป็นวันที่คืนสุดท้ายในงานนมัสการปิดทองหลวงพ่อสุโขทัยธรรมราชาตำบลไทรงามอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม ก็ขอเชิญชวนญาติโยมมานมัสการปิดทองหลวงพ่อ แล้วก็ปิดทองรอยพระพุทธบาทแล้วก็มีหลวงพ่อพระมหาสังฆจายนะ ขอโชคขอลาภ ที่หลวงพ่อสังฆจายนะ วันนี้เป็นคืนสุดท้าย ก็ขอเชิญชวน ชุมชนชาวบ้านหมู่แปดหมู่เก้าหมู่บ้านลางปอหมอแต่ทั้งหมดที่อำเภอบางเลนก็จะมีสิบเอ็ดหมู่บ้าน ทั้งจังหวัดนครปฐมทั้งจังหวัดสุพรรณเป็นบ้านใกล้เรือนเคียง ในวันนี้และก็คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายในวันที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้ามาร่วมกันทำบุญเอ่อก็มีเช่นตักบาตรพระประจำวันอ่าแล้วก็ทำบุญสังฆทาน แล้วก็ปิดทองนมัสการหลวงพ่อสุโขทัยธรรมราชาในคืนสุดท้ายก็ขอเจริญพร มีงานประจำปี ก็จะเป็นวันที่ ขึ้นสิบสี่ค่ำกับสิบห้าค่ำเดือนสามทุกปี ก็ขอแจ้งข่าวให้กับประชาชนและก็พุทธศาสนิกชนให้ได้ทราบว่ามีงานประจำปีทุกปี ปีหน้าก็จะมีสองคืนหรือสามคืนนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ส่วนในปีนี้อาตมาภาพพระครูปลัดวิทยาฐานะธรรมโมเจ้าอาวาสวัดไผ่สามตำลึงก็ขอขอบใจ ชุมชนวัดไผ่สามตำลึงและก็ชุมชนใกล้เคียงทั้งหมดก็สิบเอ็ดหมู่บ้าน ทางอยู่ใกล้ๆวัดก็ขอเจริญพรเชิญชวนญาติโยมมาร่วมกันนมัสการปิดทองหลวงพ่อสุโขทัยก็ขอเจริญพร